ชูวิทย์กลับไทยแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยที่ล่าสุดครับเพจ Facebook ของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์ไว้ว่าชูวิทย์กลับไทยแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตามศาลนัดคดีถูกฟ้องหมิ่นประมาท ขอบคุณที่ยังระลึกถึง บอกเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ดำรงชีวิตมาได้ถึงทุกวันนี้ โดยวันที่ 4 พฤศจิกายนครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางกลับถึงไทย เมื่อคืน 3 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามนัดของศาล โดยก่อนหน้านี้ครับ นายชูวิทย์ได้ยื่นขอเลื่อนนัดศาลในทุกคดี เพื่อรักษาอาการป่วยตามกระบวนการ จนครบขั้นตอนที่กำหนดก่อน ซึ่งทุกศาลครับเมตตาอนุญาตให้เลื่อนมาจนถึงเดือนนี้ โดยวันนี้ครับ นายชูวิทย์จึงกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามที่ได้ให้คำมั่นกับศาลไว้ ประกอบกับมีธุระส่วนตัว ต้องจัดการเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ ปัจจุบันครับ การรักษายังต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ยังไม่พร้อมที่จะออกสื่อ หรือให้สัมภาษณ์ใดๆ จึงขอแจ้งงดการให้สัมภาษณ์กับสื่อ จนกว่าร่างกายจะดีขึ้น นายชูวิทย์ครับยังฝากขอบคุณทุกท่านอย่างสูงที่ยังระลึกถึง สิ่งเหล่านี้เป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้ดำรงชีวิตมาได้ถึงทุกวันนี้
อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวมด เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวเด็ดๆจากเรานะครับ